สวัสดีครับ
เขาป้าเขาดงแล้วพี่น้อง
พี่น้องชาวเรียว แฟนเพจ Facebook ทิตตี้น่ารักพาเราครับผม มือนี้เฮาจะมาหยังก่อน
แม่งใจแม่งกินุ่น
<laughs> แต่แม่งกินนู่นครับแต่แม่งกินนู่น เฮ้ยเราแดงๆนี่มันอะไรระเบิดหรือเปล่าเนี่ย
ต้นไม้
ไม่อย่างน้อนี่ระเบิดป่ะนี่ทุนระเบิดป่ะนี่
นี่มันต้นนี้ไหม
ครับไต่แมงกินนู่นไต้หวันน้ำกันครับ ป่าชายเรน บรรยากาศ
ข้างมันแถวเลยว่ะ
ตั้งแปลนบันข้องหนู นะครับ อยู่ชายหาดพุ่นแล้วครับเราต้องผ่านป่าชายเลนนี่ไปก่อนครับ อันนั้นมาใส่เบ็ดปลาคออยู่นี่แหละครับ ใกล้ถึงแล้วจ้ะใกล้ถึงหมายแล้วจ้ะ ลงโน่นขึ้นโน่นไปนี่ลงโน่นแล้วก็ฮอดแล้วครับ เฮ้ยเฮ้ย <laughs> ปากเต็มใจ โอ้โหพี่น้องเบิ้งบรรยากาศครับ
โอ้สวยงามสวยงาม
โอ้โห งามอีหลี บรรยากาศโอ้ น้ำกำลังขึ้นหรือน้ำกำลังลงเนี่ย โอ้พี่น้องเบิ้งครับ บรรยากาศทะเลตาอัน ไทจงครับ ทีมงานไต่แม่งเฮา โอ้ย สวย ธรรมชาติบำบัด อ๋อนี่แหละครับไม้น้ำปลาหยางสิแหละครับ เนี่ยน้ำแรงมันสิออกครับ น้ำปลาหยางน้ำมันนี่ละ ไม้แมงกินนูนจ้ะ เฮ้อ นกก็กำลังบินเขาล่าแล้วจ้าเริ่มมาแล้วครับ เริ่มออกแล้วอุ้ยบินตอมพิไทยอยู่
ลงให้ด้วยนะ
ครับผม อุ้ยนี่ไงนี่ไง นี่ไงหนึ่งตัว
คงขี้เหร่อย่างนี้นะ
ครับเป็นโตงสีละแมงจีนูนไต้หวันเริ่มครับพี่น้อง โอ้ยนี่
เฮ้ยมีปูเนี่ย
อีกสองตัว
ปู
อีกสองตัวอีกสองตัว แมงจีนูนไต้หวันมาแล้วจ้า
เนี่ยปูเดินอยู่เนี่ย เนี่ยขุดหลุมแล้วปูขุดหลุมแล้ว
นะครับขึ้นน้ำทรายอย่างนี้แหละ ฮะพี่น้องเบิ่งเห็นบ่นี่ครับ สีเขียวก็มีนี่ สีเขียว เอาจับเอาจับเอา จับเอาจับเอาเดี๋ยวเขาบินก่อน โอ้ย
เอามาสีกันได้ไงวะ
ฮะนี่
เอาผมก็ไม่เห็นบัตรเฮ้ยจอยมานี่
เอาใส่ขวด
อันนี้เหรอกิ่ง ไม่กล้ากิ่ง
เดี๋ยวแกะปีกออกทอดให้กิน
เอาปูด้วยวะ
ไม่เอาปู
เนี่ยปู
ไม่เอาปูมาไต้กินนูนไม่เอาปู เอาไปไหน โอ้ย ทุกคน มาดูนี้ Amazing ไหมเนี่ย กินูนไต้หวันขึ้นอยู่บนเหล็กครับผม โอ้ ขออนุญาตเก็บเด้อขออนุญาตเก็บเด้อ โอ้ยขึ้นอยู่จังเหล็กจังได อ้าย แมงกินูนขึ้นอยู่บนเหล็กแมงกินูนไต้หวันเป็นยังไงครับ ทุกคนดู มหัศจรรย์บ่นี่ Amazing ไหมเนี่ย เกิดมาก็เคยพอนี่แหละครับ <laughs> แมงกินูนขึ้นอยู่ทั้งเหล็ก <laughs> ถังเหล็ก ป๊าดมุเจ้ายังมาอยู่น้ำกันหลายแท้ โอ้ ขอนะจ๊ะขออนุญาตเก็บนะจ๊ะ ขออนุญาตเก็บนะจ๊ะ ไปลงขวดไปจ้ะ ลงขวดไปจ้ะ ดูจ้ะ นี่จ้ะ กินูนไต้หวันจ้ะ ลงขวดไปสงสัยนี่เป็นหูมันบ่นี่ สงสัยเป็นหูมันครับตรงนี้ <coughs> ไหนมีไหมมีอีกไหม มีอีกไหม อสจรอหันกรันยอเลยล่ะ โอ้ยอยู่เสานั่นเสานั่นก็มีครับ อยู่เสานี่ก็มีครับ เบิ้ง อุ้ยทุกคน <laughs> กินูนไต้หวันขึ้นอยู่บนถังเหล็กแล้วก็เสาไม้ PVC โอ้ยเนาะ โอ้ยเคยเห็นบ่มูเจ้า ไม่เคยเห็นมาเบิ้งน้ำกันกับติตีครับโอ้ยบินบิน โอ้ยบินนี่โอ้ยมืออะไรจะแม่นขนาดนั้น มือยังซีเมนต์ขนาดนี้ อันนี้ไม่ใช่หนึ่งในล้านนี่ล้านในล้านเลยนี่เพิ่งเคยเจอเนี่ย ล้านในล้านมันบ่ครับท่านผู้ชม ล้านในล้านเลยใช่ไหมจ๊ะ แมงจีนูนขึ้นอยู่บนเสา PVC แล้วก็ถังเหล็ก เฮ้ย ไปตามหาอีกมีอีกไหม นี่มาดูนี่บัดทีนี้ มาขึ้นอยู่เทิงกระเป๋านี่ครับ มาขึ้นอยู่หม่องเก็บกระเป๋านี่แหละครับ <laughs> ตรงกระเป๋าเรานี่แหละ เอากระเป๋ามาไว้ก็มาขึ้นเอา สวยงามบอบาดนี้ขออนุญาตเก็บนะจ๊ะ แมงจีนูนขึ้นอยู่บนกระเป๋า โอ้ย ตัวใหญ่ เก็บ กำลังขับกำลังเข่าคูครับ กำลังเข่าคูโอ้ย อ่อนซ่อน อ่อนซ่อนดี อ่อนซ่อนไห้ โอ้ยจับอยู่หัวนี่ บินมาจับอยู่หัวนี่ครับ อุ้ยออกก่อน <laughs> ครับตัวจับทั้งหัว <laughs> นี่มารอเล่นนะ นี่ละมารอเล่นกับทิตตี้นะทิตตี้ขอเก็บเด้อ นี่ว่าทิตตี้คัดความสุขเด้อ ปืดว่ะ อุ้ย ใส่กระบึก ใส่บัทึกปังแล้ว โอ้ตัวนี้คมกัน3ตัวเลย ค้นกัน3ตัวซ้อนเลยนี่ ใส่กล่อง ใส่ไป ใส่ไป ปากน้อยพวด นี่ก็คุมาใส่บางเด้เนาะ อันนี้เอาขวดมาใส่ครับ ขาตั้งกล้องก็ไม่ได้เอามาลืม จงให้เจ้าของก่อน เดี๋ยวเอามือจับเอา ลำบากแน่แล้วครับ ลืมขาตั้งกล้องครับ หมดยัง ไม่หมด ผลครับทีมงานอยู่ผลครับทีมงาน <laughs> อุ้ย นี่ครับขึ้นอยู่นี่ก็มีครับ ครับ ขึ้นอยู่เสานี่ ขึ้นอยู่เสานี่ก็มี ดูน้อง โอ้ย ครับ โอ้ยมันเนาะ แต่มันบ่พี่น้อง แต่มันบ่ครับครับอยู่เสานี่ครับนี่ครับ โอ้ยขออนุญาตเก็บ มันเราต้องไปเก็บอยู่ในม้าในต้นไม้ ไต่แมงกินูนไต้หวันเก็บอยู่นี่เลย นี่น้ำเสาไม้นี่ <coughs> เบิ่งปุ่นดู นี่บ่ โอ้ย ตัวนี้กำลังสิมนไปไหนจ้าขออนุญาตเก็บจ้า อุ้ย เอาคู่นี้ กำลังฟิชเจอริ่งกันอยู่เลยขออนุญาตเก็บจ้า ไปลงไป บินตอมหัวพึ่งพึ่งอยู่ <coughs> เดี๋ยวครับน้ำปลาหยานี่ น้ำปลาหยานี่เงียบกิ๊บ ตรงนี้เป็นไง โอ้ เจ้าปูน้อย เจ้าปูน้อยจะไปไหนจ๊ะ เอ้ยเจ้าปูน้อย <laughs> ข้างเทิงนี่บ่มีครับในต้นไม้นี่บ่มีแปลกว่ะ ต้องไปหาน้ำตอไม้ล่ะครับคิดว่า ฮะ พี่น้องว่าแปลกบ่ ยุดหญ้านี่บ่มีไหมครับ สิมีไม่มีน้ำตอไม้จังซี่ไหมครับ ลองดูพี่น้อง โอ้ยคือบ้านคือเมืองเขาเนาะ ไอ้แมงกินูนไต้หวันนี่ ขึ้นน้ำตอไม้ครับ น้ำหญ้าเพิ่นบ่เห็นนี่เห็นบ่นี่ ขึ้นน้ำตอไม้ครับนี่ <laughs> เอาขึ้นน้ำหยังก็เก็บ เก็บจ้า เอาล่วงไปแล้วหนึ่งตัวใส่ละเอาไป ของแพร เจออีกแล้วครับ ยังไงพี่น้อง ตีบ่ได้ตัวดิ มันขึ้นน้ำต่อไม้อีหลีครับ นี่ครับเห็นบ่ แมงกินูนจังเลยมาขึ้นน้ำต่อไม้จังสิ โอ้ เงึดคือกันเลยเว้ย เงึดคือตีบ่พี่น้องบังดู แมงกินูนที่ขึ้นอยู่บนตอไม้ครับ โอ้ยขออนุญาตเก็บนะจ๊ะ เอา ขึ้นน้ำมันใดก็เก็บน้ำมันนั่นเนาะครับเนาะ กินูนไต้หวัน มันสุดยอด เอ้ยจะไปไหนรอด มานี่จ้ะมานี่จ้ะ มานี่จ้า เอาหมดแล้ว เดี๋ยวต่อไปดูครับ อยู่นี่ก็มี โฟมนี่แหละเอาทุ่นโฟมนี่แหละเอาขึ้นน้ำทุ่นโฟมนี่ละ ขึ้นทุ่นโฟมก็เอาอยู่ทุ่นโฟมนี่แหละเนาะครับ เก็บจ้า เก็บจ้า อีกไหม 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 หมดแล้วไป นะครับเชฟหนึ่งของเฮาใส่เขาไง โอ้ยหมานจังเลย <laughs> ทำไมหมานขนาดนี้ เต็มขวดแล้ว
พลาดเอาขาหน่อยมาพูด
นี่เลยขวดนี่เอาป่ะนี่ เอาไม่นั่น พ่อไง นั่นมีหอดเนี่ยหอย ตีเดือก โอ้ยพอดีเลย เปลี่ยนแพ็กเกจแล้วครับวันนี้หนึ่งเต็มแม็กแล้ว ให้หันมาไว้ด้วย เต็มแม็กแล้วสิได้เปลี่ยนแพ็กเกจแล้วครับ
มีหมองแงดแล้ว
โอ้ยของยัดแล้วเต็มโบกแล้ว ไต้แมงกินูนยังไงให้ได้เขียงใช่ไหมอม โอ้โห
ไปที่สหรัฐกลับมา
ไปถึงสหรัฐแล้วมันลอยกลับมาเหรอ เป็นเงือดตะงอเนาะพี่น้อง อยู่ป้าหญ้าเพิ่นว่าออกไปออกอยู่ชายหาดพุ่น เฮ้ย
ถ้าเราเดินกลับไปเมื่อกี้นะมันก็จะมี
ผมเก็บมาหมดแล้วไปลงหาดมันปะ อยู่ป่าหญ้าไม่มีว่ะ ผลงานจ้า
สีกันอยู่สามตัวอีกตัวหนึ่ง
ไหนพี่ไทยสรุปผลงานหน่อยสิ
นี่ครับ
ผมก็ได้หน่อยเดียว
นี่ก็เราประมาณสัก
ได้หลาย
ก็มีแบบนี้
เกือบ500ถึงอยู่มั้ง
พี่ไปนับดิหุยซื้อ
โอ้ยจอยล่ะ
กลับบ้าน
โอ้ยครึ่งถังจ้ะครึ่งถังจ้ะไหนปะ โอ้ ไม่ธรรมดาโอ้โหไม่ธรรมดาเอาเชฟหนึ่งของเรา เชฟหนึ่งอร่อยคอยนานของเราก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะครับเอ้ย
มีขี้น้อย
ไม่ใช่น้อย
เดี๋ยวตัวนี้
นี่แหละครับ
ยังตัวหนึ่งอยู่
มาไต่แม่งกับอยู่ไต้หวันกับพ่อจะนี่แหละครับผม ก็ได้อยากได้กินครับ มันท่านอีกใครมันบ่ครับ
นี่แหละไข่
โอ้ยพี่นี่ เบื้องนี่ครับ ดาวเคียงเดือนจ้ะ
ของโอ้โหท้องสวยๆทั้งนั้นเลย
ชมบรรยากาศจ้ะอุ้ย เกือบหลุดมือ
ท้องเอง
ของผมได้แต่บัก บ่มีโคมเลย
ชายหาดทะเลไต้หวันจ้า
ออกเยอะออกเยอะตัว
ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะจ๊ะขอให้ทุกคนทุกท่าน สุขสมหวังร่ำรวยครับผมสุขภาพร่างกายแข็งแรง จากใจทิตตี้ น่ารักพาเลาะอินไต้หวันครับผม